พร้อมนะ
อ่า
แป๊บนึงปิดเพลงก่อน
Represent
หล่อจังเลย
ปิดเพลงรู้แล้ว
ขอบคุณครับ
Represento ไทยแลนเดียนะไปแล้วนะ
อ่า
ไปเริ่มเลยอ่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะก็ผ่านพ้นงานแต่ง
เรื่องงานเนาะอ่ะเป็นไงบ้างหลังจากจัดงาน
พูดถึงงานแต่งเลยใช่ไหม
งานแต่งเลยงานแต่งเลย
ไม่ถามงานให้
เรา <laughs> นั่นดิ งานแต่งเลยชื่นใจครับเอ่อ
เออ
ตอนแรกก็ ก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหม แต่พอมันผ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกคน
เออ
happy
เออ
ทั้งตัวเราเอง ทั้งน้องคิมเอง แล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคำชมว่าแบบเฮ้ยจัดงานน่ารักจังเลย แล้วก็งานแล้วก็สนุกมาก
เออ
อะไรแบบเนี้ยคลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ก็ ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับ
คือวางแผนไว้ว่าพอจบงานปุ๊บวันนี้ก็คือพี่หมากก็รับงานเลย
รับงานเลยก็ได้พักหนึ่งวัน
อ่า
เมื่อวานก็หายไปหนึ่งวันครับผม
เออเออตอนนี้ก็คือชาร์จแบตเต็มที่
นะ เต็มที่เต็มที่ครับ
เออ
สรุปแล้วคืองานแต่ง
เราทราบไหมครับว่า เราทราบไหมครับ
หอมไปกี่จุ๊บคะ
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นับ
ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้
มันมีจังหวัดภาพตัดไปแล้วด้วยเหรอ
ภาพตัดก็มี
เออ
สนุกเกินไป
after party นี่เขาคนเขาอยากให้เราไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะ
โอ้เหรอ
เออมันยังไงบ้างพี่หมาก
อย่าเลย
ทำไมอะ
ไม่มันก็สนุกดีเราก็อยากอยากไลฟ์แหละแต่เราก็ต้อง save ไงเนาะเราก็ต้อง save
อ่า
เพราะว่าทุกคน
มันก็ออกสื่อไม่ได้
เออเพราะทุกคน
เออ
นะ
จัดเต็มเนาะ
พอเต็มแล้วสนุกมากๆจริง
เออ
ๆ แล้วก็ถามใครก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเป็น feel ที่แบบอบอุ่นมากๆเพราะว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนที่รู้จักกันจริง
เออ
ๆ เป็นแบบผู้ใหญ่ในช่องเป็นเป็นลูกค้าที่เราเคยเจอเคยผ่านหน้าผ่านตากันหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆ
เออ อืม ฮะ วันนั้นใครมีสติสุดคะระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ผมว่าผมน่าจะมีเยอะกว่า <laughs> เจ้าสาวนี่น่าจะมึนเพราะว่าโยกแรง
เออ
โยกแรงมาก
ความเพื่อน
เขาบอกว่าบ่าวสาวคือสุดมาก
สุดนะฮะ
สุดเกินแขก
<laughs> สนุกสนุกเราก็อยากจะนั่นแหละครับเป็นพิเป็นพิธีฉลองอะเนาะ
อืม
เราก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็ก็พอเสร็จงานก็อย่างที่บอกไปเราก็สบายตัวแล้วตอนนี้ไม่มีละหมากคิมแต่งงานเสร็จแล้วนะ
หมดแล้วไม่ไม่
อ่า
ไม่มีอีกรอบแล้วเนาะ
คนถามเยอะเหมือนกัน
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
เออทำไมแสดงว่าคนคอมเมนต์เยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จนี้หรอพี่หมาก
เมื่อไหร่จะเสร็จก็มีเห็นผมว่าเห็นมีแฮชแท็กอะไรน้องเล่าให้ฟังว่ามีแฮชแท็กว่าเมื่อไหร่หมากคิมจะแต่งงานเสร็จ
เออ เออ
เออ
เสร็จแล้วครับ
เอ
หมดแล้ว
อก็บอกว่าตรงนี้เนาะว่าเรียบร้อย
เออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีความสุขเออ
เออแล้วค่ากายภาพอะไรของเพื่อนๆเห็นบอกมีเพื่อนๆเจ้าสาวบางส่วนเริ่มแบบปวดไหล่ปวดหลังเกิดอะไรขึ้น
มีความสุขมีความสุข <laughs> สภาพไม่ต่างกันเลย
<laughs> เอาเหรอ
<laughs> ตื่นมาคือแบบปวดไปทั้งร่างเลยครับ
เออ
น้องก็แบบตอนนี้เดินกระเพกเลยเพราะว่าเต้นเยอะไป
เอาเหรอ
เอาเหรอเออ
ยืยืนบนส้นสูงนานไง
เออ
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 คือนางยืนจนนางจำไม่ได้แล้วว่านางอยู่บนส้นสูงเออ
นั่นแหละ ตอนนี้นวดอยู่
อ่า
เอาเหรอ จริงๆทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดมาว่ามันทุกอย่างมันสุดมันคือฉลองจริงมัน
ใช่เลยครับ ใช่เลยแล้วก็สนุกสนุกดีดีกว่าที่คิดอีกอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าบางคนเออเขาเรียกว่าอะไร
เออ
จะให้เกียรติอยู่ร่วม after party ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแบบโอ้โหสนุกมากๆจริงๆ
เออ
ด้วยความที่เราเป็นเจ้าบ่าวสาวเป็นเจ้าของงานเราคิดว่าควรจะมอบรางวัลให้ใครที่รู้สึกว่าสุดได้
เออแล้ว
อืม
เต็มที่
โอ้โห
เอ็ม วี พี
มอบให้ใครอ่ะ ผมมอบให้ให้ทีมจัดงานครับ ผมมอบให้
เออ
ให้เครดิตและให้ Chic Planner ให้พี่ก้องปิยะ
อืมอืม
ให้ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเอ่อที่มา support บูธอาหารอะไรแบบนี้โหเต็มไปหมดเลยต้องขอบคุณมากๆ
เออ
อ่ะแล้วอ่ะแล้วใน
เออ
part ของแขกเราเราจะให้ใคร
ใน part ของแขกเหรอ
แขก ให้ให้หนึ่งคนละอันก็ได้อ่ะเพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวหนึ่ง
ชายหนึ่งอ่ะชายหนึ่ง ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ยังไงนะ
ใช่
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเพื่อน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 
ยังไงนะ
ให้ให้ให้ที่สุด
เราอ่ะ ที่สุด
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
นอกจากบ่าวสาวสุดแล้วอะผู้ร่วมงานคนไหนที่รู้สึกว่าโอ้โห
สุดเรื่องอะไร
ความ
เรื่องความ
สุดที่เหมือนเจ้าบ่าวสาวอะ
สนุกสนาน เออ
โห สนุกกันหมดเลยอ่ะ สนุกหมดเลย ยกให้ใครไม่ได้เลยครับ สนุกกันจริง ๆ แล้วอีกอย่างก็จำไม่ได้ด้วย
น้องหมากเอ่อที่พี่แอน
พี่แอน
หนึ่งล้านบาทซองเอ้ยยังไงอะ
หนึ่งล้านบาทใส่ซองซองใสด้วย
อ๋อ ยังยังไม่ได้เปิดดูซองเลยครับ
พี่พี่แอนให้เป็นซองใสไหมคะหรือว่าเป็นซองปกติ
เป็นซองปกติ เป็นซองปกติ
ได้ได้มีวัดไหมว่ามันลักษณะเป็นเช็คหรือว่า
หนาหนา
โอ้ยไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เป็นเป็นธนบัตร
ไม่ได้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเขาเองว่า
ยังไม่ดู
เขาให้อะไรมา
คาดหวังไหมเพราะพี่แอนเขาเอ่ยปากเองว่าให้ล้านหนึ่ง
โอ้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ แค่มาผมก็ชื่นใจมากๆแล้วทุกคนเออเออจริง
เออ
ๆ ครับ
แล้ว
เขาบอกว่าจะเอารูปนี้ติดฝาบ้านด้วย
เหรอ
<laughs>
เป็นรูปแห่งความภูมิใจนะ
เออ
ชื่นใจ นั่นแหละครับ ก็เขาพี่แอนก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราสองคนครับ
เออ
เนาะอืม ใช่ใช่
อ่ะก็หลังจากนี้ก็พักผ่อนหรือรับงานอีกวันไหนคะ
อืม หลังจากนี้นี่ครับก็รับงานแล้วครับ ก็ทำงานเต็มที่สดใสแล้วกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมร่างกายพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ฮันนีมูนล่ะพี่หมาก
ฮันนีมูนก็ plan ไว้แล้ว plan ไว้แล้วปีหน้าครับ
เป็นที่ไหนฮะต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศใช่
ประเทศอะไรบอกได้ยัง
ก็ได้นะนิวซีแลนด์แล้วก็เอ่อฝรั่งเศสที่บอกไปใช่นะใช่ใช่ใช่
อ่า อ๋อ แต่ว่าจะมีช่วงเราพักงานไปเพื่อจะฮันนีมูนยาวเลย
จริง ๆ เรารับงานได้แล้วก็เราจะจัดการปฏิทินของเราให้เรียบร้อยครับผมเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออีเวนต์หรือว่างานต่างๆ
อ่า
แล้วก็ละครด้วย
อ่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็ไปเขย่าแขนพี่ดิวแล้วพี่ดิวขอละครสองสองเรื่องสองเรื่อง
อ่า
ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนเหรอ
<laughs> ไม่คือหายไปนานกลัวลืม
เออ
อยากเล่นละครคิดถึงคิดถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยเออเราหยุดไปนานอ่าแต่ก็แต่ก็ยังมีผลงานที่เก็บไว้อยู่ที่ถ่ายเสร็จแล้วก็คือจนกว่าจะได้รักกันนั่นเอง
เออ เออ อ่ามีการไปบีบแขนผู้จัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ เดี๋ยวอยากได้ละครแล้ว
หรอเราขู่เข็นผู้จัดได้เลยเหรอ
เปล่าขอไปไปขอไปขอ ไปขอร้องครับเออ
อ๋อ เออเออเออ
อามาคะอย่างหลาย ๆ คนก็จับตามองที่น้องมิ้นท์ชาลิดาไปร่วมแสดงความยินดี
เออ
ครับ
ด้วย หลาย ๆ คนก็ดีใจที่ได้เห็นภาพ
เห็น moment นี้
ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเออเราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะ แล้วก็เออเราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เราโตโตกันมากมากแล้ว ทุกอย่างเราเราทิ้งไว้ข้างหลัง
อืม อืม
เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอ
หมากดีใจไหมกับภาพที่หลายคนรู้สึกว่าได้เห็นแบบว่ายิ้มไปกับเราคือเขาก็มาแสดงความยินดีกันอย่างทั่วหน้า
ดีใจดีใจดีใจเราก็เราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ
อ่า
มันมันมันหายอ่ะแล้วก็เราจริง ๆ มันก็เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมัน
อ่า
อีกแล้วอีกต่อไปนะครับ เรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะ
อืม นี
เป็นภาพชื่นมื่นเนาะ
่
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับ ผมก็ดีใจที่ที่ที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะอืม
เออ อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หมาก
ขอบคุณครับ
insert
<laughs> ไม่ได้ถามอะไรบ้านวินเทอร์นะครับ
อ่ะ เออ
เขาเปิด flagship store ใหม่นะครับที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อ่า
เป็นคอนเซปต์ใหม่ปกติน้ำเงินถูกไหมแต่อันนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่เป็นสี
นี่
English Green ครับผมก็นั่นแหละเขาเปิดที่นี่นะครับเป็นสีใหม่นะครับ
อ๋อ เป็นสีใหม่เลย
เป็นคอนเซปต์ใหม่นั่นเอง
เออ
ต้อนรับหน้าหนาวเมืองไทย
ต้อนรับนะ
อืม
จากใส่ไปเมืองนอกก็ได้
เออ
เกาหลีหนาวแล้ว
ซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะใกล้ปีใหม่
ใช่ใช่ครับ ใส่ไปเที่ยวไงตอนปีใหม่ใครไปเที่ยวที่ไหนก็อ่ะหยิบติดตัวสองตัวนะครับผม
เออ อ่า
ขอบคุณครับพี่ครับ
ความความ นี่พี่หมากตรงนี้หนึ่งสองตรงนี้นะหนึ่งสองโอเคค่ะ
โอเคโอเคครับ ครับ
เออวิหนักมากแต่หนักมากแขนเออเข้าด้วย
ไปกับกล้องนี้ต่อนะจ๊ะ
ใช่
มากล้องนี้จ้ะ
สุดแขน
นี่ก็หมดตัวแล้วนะ
อ่าอ่ะพี่หมากกล้องกล้องพี่แจ็คพี่ตีหน่อยอ่าอุ้ยหล่อเออเออ
อ่ะพี่หมากก็ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเหมือนยังนอนไม่พอเลยอ่ะ
ตาลอยเหรอ
ตาเหมือนแบบเออ
ตาลอย
แสบแสบตา
ไอ้โรคเลยโรคเลย
เออตามันกำกล่ำนะตากำกล่ำ
แสบตาแสบตา
เออ
ครับ
เออ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอออ่ะแล้วยังไงอุ้ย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 
ยังไง
อ่ะแล้วยังไงตัว